เริ่มอะไรอะไรเริ่มก็เริ่มเข้าสู่ปีที่3ปีสุดท้ายของการเตรียมฉลองของคณะซิสเตอร์ทิดาแม่พระโอุปถัมภ์ครบ150ปีของการก่อตั้งคณะไงล่ะอุ๊ยเราตกข่าวได้ไงเนี่ยไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วร่วมเฉลิมฉลอง150ปีทอมอโดยใจที่เปิดกว้างก้าหาญและเรียนรู้ไปด้วยกันข้อมูลเพิ่มเติม www.fma.or.th หรือ www.cg.f ร้อยห้าส5ปีมีไม่พระมาลีไม่เคยทิ้งเราแม้จะเจะเศร้าแต่พระมารดาก็อยู่กับเราจะเป็นเช่นไรเราเชื่อมันในพระมารดาตลอดไปตลอดไปไปไปไไปมีพระมารดาเคียงข้างเราและพระพรอัน